คำพูด แม้เป็นเพียงแค่ลมปาก แต่อาจก่อให้เกิดประโยชน์หรือโทษได้อย่างมหันต์ บางทีก็เป็นเหมือนดาบสองคม หากพูดสร้างสรรค์ก็จะเกิดผลดีมากมาย แต่ถ้าพูดสร้างเสียก็อาจจะเกิดความหายนะขึ้นได้ คำพูด เป็นสิ่งที่จะทำให้คนรัก หรือคนชังก็ได้ ดังนั้น ผู้ฉลาดจึงเจรจาด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รัก เป็นคำจริงที่มีประโยชน์ แล้วก็ช่วยกันสร้างบรรยากาศในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และพูดจาเป็นอรรถเป็นธรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกัน ไปสู่พระนิพพาน มีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในพันธนะโมกขชาดกว่า อภัทธาตถะพัชชันติ ยัตถพาลาปภาสเร พุทธาปิ ตัถะมุจจันติ ยัตถทีราปภาสเร คนโง่ แม้ไม่ถูกมัดตัว เมื่อพูดขึ้นคราใด ก็ผูกมัดตัวเองครานั้น คนฉลาด แม้ถูกมัดตัวไว้ เมื่อพูดขึ้นคราใด ก็หลุดพ้นได้ครานั้น คำพูดเป็นสิ่งที่เราควรระมัดระวัง และก่อนพูด เราเป็นนายของคำพูด แต่พอพูดไปแล้วคำพูดนั้นก็จะเป็นนายของเรา ยิ่งคำพูด ที่มีผลกระทบข้างเคียง ยิ่งต้องระวังให้มาก เพราะนอกจากจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนแล้ว ยังทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกด้วย คนมีปัญญาน่ะจะไม่ผูกมัดตนเอง โดยคำพูดของตัว เมื่อพูดขึ้นคราใด ก็ทำให้ผู้ฟังน่ะเกิดความกระจ่างแจ้ง เป็นถ้อยคำที่มีเหตุมีผล มีประโยชน์สร้างสรรค์ และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ฟัง ซึ่งคำพูดในลักษณะนี้นะ จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของวาจาสุภาษิต ที่เป็นคำจริง มีประโยชน์ ประกอบด้วยจิตเมตตา วาจาไพเราะ และถูกกาลเทศะ แต่ถ้าพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม ก็อาจนำอันตรายมาสู่ตัวได้ ดังเช่นเรื่องที่พระบรมศาสดา ทรงยกมาเป็นอุทาหรณ์ สอนใจพุทธบริษัททั้งหลายว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองสิริราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี คราวหนึ่ง มีมหรสพใหญ่เกิดขึ้น ในกรุงพาราณสี ครั้งนั้น ได้มีเทพบุตรจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สี่ท่าน ซึ่งประดับดอกไม้ทิพย์ ลงมาร่วมดูมหรสพในครั้งนั้นด้วย ทำให้กลิ่นดอกไม้ทิพย์หอมฟุ้งตลบไปทั่วเมือง พวกมนุษย์จึงโจทย์ขานถามกันว่า ใครหนอประดับดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นหอมเช่นนี้ เทพบุตรเหล่านั้นจึงปรากฏตัวให้เห็น เมื่อมหาชนเห็นแล้ว จึงถามว่า พวกท่านมาจากสวรรค์ชั้นไหน มาเพื่อกิจธุระอันใด เทพบุตรเหล่านั้นก็ตอบว่า พวกเราน่ะ มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาเพื่อทัศนามหรสพ มหาชนต่างก็อยากได้ดอกไม้ทิพย์ จึงกล่าวอ้อนวอนว่า ขอพวกท่าน จงให้พวกเรา ได้ทัดทรงดอกไม้ ที่หอมฟุ้งจรุงใจนี้ด้วยเถิด เทพบุตรก็ตอบว่า ดอกไม้เหล่านี้เนี่ย เป็นดอกไม้ที่มีอานุภาพมาก สมควรแก่ผู้ที่มีศีลมีธรรมเท่านั้น ไม่สมควร แก่ผู้ไม่มีศีล ไม่มีปัญญา มีอัธยาศัยน้อมไปในทางฝ่ายต่ำ และเทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่ ก็กล่าวว่า ผู้ใดให้ทาน ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น ด้วยกาย ไม่กล่าวเท็จด้วยวาจา แม้ได้ยศมาแล้วก็ไม่ประมาทมัวเมา ได้อาศัยยศนั้น ใช้ให้เป็นประโยชน์ ต่อการสร้างความดี ผู้นั้นแหละ ที่สมควรจะได้ดอกไม้ทิพย์นี้ ในที่ประชุมนั้น มีปุโรหิต ของพระเจ้าพาราณสีท่านหนึ่ง พอได้ฟังคำของเทพบุตรกล่าวดังนั้น จึงคิดว่าคุณสมบัติเหล่านี้ เราไม่มีเลยสักอย่างเดียว แต่เราอยากรับเอาดอกไม้ทิพย์นี้น่ะ มาประดับตัว เพื่อให้มหาชนได้ทราบว่า เราเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ แล้วเราก็จะได้เป็นที่ยอมรับนับถือของมหาชน ตลอดจนพระราชาด้วย ครั้นคิดแล้วก็กล่าวมุสาว่า ข้าพเจ้า มีคุณสมบัติเหล่านี้ครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วก็รับเอาดอกไม้ทิพย์ จากเทพบุตร มาประดับไว้บนศีรษะของตน แล้วก็ขอดอกไม้ทิพย์ จากเทพบุตรท่านที่สองอีก เทพบุตรท่านที่สองก็กล่าวว่า ผู้ใด แสวงหาทรัพย์ ได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่ล่อลวงเอาทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อได้ทรัพย์มาแล้ว ก็ไม่มัวเมาในทรัพย์ แต่ใช้ทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์ต่อตน และเพื่อนร่วมโลก ผู้นั้นแหละ ที่สมควรแก่ดอกไม้ทิพย์นี้ ปุโรหิตนั้นก็กล่าวมุสาว่า ตัวนั้นมีคุณสมบัติพร้อมทุกประการ และก็รับเอาดอกไม้ทิพย์ จากเทพบุตรท่านที่สอง มาสวมไว้บนศีรษะของตน เท่านั้นยังไม่พอ ยังร้องขอเอาจากเทพบุตรท่านที่สามอีก เทพบุตรท่านที่สามก็กล่าวว่า ผู้ใด ไม่มักโกรธ มีโทสะ จืดจางเร็วเหมือนน้ำขมิ้น มีความเชื่อมั่นในกุศลธรรมไม่คลอนแคลน ไม่บริโภคของอร่อยแต่ผู้เดียว เป็นผู้ยินดียิ่งในการให้ทาน ผู้นั้นจึงสมควรแก่ดอกไม้ทิพย์นี้ ปุโรหิตท่านนั้นก็รับสมอ้างว่า ตนมีคุณสมบัติเหล่านั้น และก็รับเอาดอกไม้ทิพย์ มาสวมไว้บนศีรษะของตน แล้วก็ขอเอาจากเทพบุตรท่านที่สี่อีก เทพบุตรท่านที่สี่ก็กล่าวว่า ผู้ใด ไม่ด่าว่าสัตบุรุษ ทั้งในที่ต่อหน้าและลับหลัง มีปกติ พูดอย่างใดก็ทำได้อย่างนั้น เป็นผู้มีวาจาสัตย์ ผู้นั้น ย่อมสมควรแก่ดอกไม้ทิพย์นี้ ปุโรหิตก็ยืนยันแข็งขัน ว่าตนมีคุณสมบัติ อย่างนั้นทุกประการ แล้วก็รับเอาดอกไม้ทิพย์ จากเทพบุตรท่านที่สี่ สวมไว้บนศีรษะ เมื่อเทพบุตรทั้งสี่ ได้ให้ดอกไม้ทิพย์ แก่ปุโรหิตแล้ว ก็พากันกลับไปสู่สวรรค์วิมาน ต่อมาไม่นานสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ได้เกิดขึ้นในศีรษะของปุโรหิต คือ มีอาการเจ็บ ปวดแสบปวดร้อนศีรษะ เหมือนกับศีรษะ ถูกสับแทงด้วยมีดปลายแหลม และมีอาการปวดรัดศีรษะ เหมือนกับใครเอาลวดมาขันชนะ ปุโรหิต ได้ล้มลงกลิ้งเกลือกไปมา อยู่ในสถานที่แห่งนั้น เมื่อคนทั้งหลายถามว่าท่านเป็นอย่างไร เขาก็ตอบว่า มีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง เห็นที่จะเป็นเพราะ และกล่าวมุสาวาท หลอกเอาดอกไม้ทิพย์จากเทวดา และปุโรหิต ก็กล่าวอ้อนวอนมหาชน ให้ช่วยปลดดอกไม้ทิพย์ออกจากศีรษะ แต่ก็ไม่มีใครสามารถปลดออกได้ เขาได้รับทุกข์ทรมานปางตาย นอนร้องไห้อยู่ถึง7 วัน ในเวลานั้น พระเจ้าพาราณสี ทรงปรึกษากับหมู่อำมาตย์ว่า จะทำอย่างไร จึงจะช่วยปุโรหิต ให้รอดพ้นจากความตายได้ อำมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่า ชาวสวรรค์ ทรงโปรดการเล่นมหรสพ ขอให้มีการเล่นมหรสพอีก เพื่อที่ว่า เทพบุตรทั้งสี่ จะได้มาดูอีก พระราชาก็ทรงเห็นชอบด้วย จึงโปรดให้มีการละเล่นมหรสพ เมื่อมีการบรรเลง มหรสพอย่างมโหฬาร เทพบุตรทั้งสี่ก็พากันมาดูอีก และก็ได้แสดงตนให้ปรากฏ แก่มหาชนเหมือนกับครั้งก่อน ปุโรหิตซึ่งอยู่ในที่นั้น จึงอ้อนวอนว่า ขอเทพบุตรทั้งหลาย จงช่วยชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว ที่ได้กล่าวมุสาวาทไป พวกเทพบุตรจึงพากันติเตียนปุโรหิตนั้น ในท่ามกลางมหาชนว่า ดอกไม้ทิพย์เหล่านี้ ไม่สมควรแก่ผู้ทุศีล ผู้ไม่มีกัลยาณธรรมเช่นกับเจ้า เจ้าได้กล่าวลวงพวกเรา จึงได้รับผลแห่งมุสาวาทของเจ้าเอง วาจาเท็จได้ผูกมัดตัวเจ้า เหมือนพวงดอกไม้ที่รัดศีรษะของเจ้า ประดุจลวดเหล็กร้อน เมื่อเทพบุตรกล่าวดังนี้แล้ว ก็ปลดดอกไม้ทิพย์ออกจากศีรษะของปุโรหิต ด้วยเทวานุภาพและก็พากันกลับขึ้นสู่สวรรค์ ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแสดงเรื่องนี้แล้ว ทรงกล่าวว่า ปุโรหิตในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนเทพบุตรทั้งสี่นั้น องค์หนึ่งได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะ องค์หนึ่งเป็นพระมหาโมคคัลลานะ องค์หนึ่งเป็นพระสารีบุตร ส่วนเทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่ คือพระองค์เอง จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ผู้มีศีลมีธรรมอันงาม จึงจะคู่ควรกับของอันเลิศ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และที่เป็นของทิพย์ ส่วนผู้ที่กล่าวมุสาวาท เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ ย่อมประสบแต่ทุกข์ภัยใหญ่หลวง และก็ไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เนี่ย เราจึงควรพูดแต่วาจาสุภาษิต ที่เป็นคำจริงของบัณฑิต พูดแนะนำแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์แก่ชาวโลก และก็พูดยกใจให้สูงขึ้นสู่ทางมรรคผลนิพพาน พร้อมกับแนะนำเพื่อนมนุษย์ ให้รู้จักพระรัตนตรัย และกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ยิ่งได้เข้าถึงพระรัตนตรัยด้วย ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เพราะฉะนั้น ทั้งตัวเราและชาวโลก ก็ควรปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ในตัวกันให้ได้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์